สุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยจันรันมรดกไทยนะคะตอนนี้เปิดสายแล้วนะ
ครับ
026786761 นะคะอย่าลืมค่ะแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดไลค์ด้วยนะคะในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube กด Subscribe ด้วยนะคะเนี่ยมีคำถามมาตั้งแต่แรกแล้วนะอาจารย์อย่างพี่คมสอนเขาก็มาแล้วนะคะอย่างคุณทรง
ครับ ทรง
พอเขาบอกว่าผมมีเหรียญเก๊เอาไหมสวยเลย
<laughs> เอามาทำไมอะทรง
<laughs>
<laughs> อันนี้เพื่อนกันนะครับเมื่อวานก็เพิ่งจะเจอกันนะเมื่อวานเพิ่งจะเจอกันทักทายกันปกตินะครับ
ค่ะ นะ ค่ะ พี่เปียกถามบอกว่าเหรียญหลวงพ่อไหล่สอง นะเหรียญหลวงพ่อไหล่ใช่ไหมอาจารย์
ไหน
เหรียญหลวงพ่อไหล่สองรูปเหรียญพ่อไหล่สองรูปไข่ไม่มีหูนวะมีราคาหรือเปล่า
ไหลหรือไปไหน
ถ้าเกิดเขียนไม่ถูกต้องขออภัยอ่านไม่ถูกต้องขออภัยด้วยเพราะว่า
อ๋อเหรียญหลวงพ่อไปลมั้ง
ดิฉันไม่ค่อยรู้เรื่องพระเท่าไหร่
ถ้าให้ทายนะน่าจะเป็นหลวงพ่อไปรูปไข่
อืม อืม
นะครับนวะมีราคาไหมถ้าเป็นรุ่น2มีราคานะครับของพี่เปียกบ้านนาที่ถามมานะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อไปลนั่นแหละไม่ใช่พ่อไหลหรอก
ค่ะ อืมค่ะ
เขาอาจจะพิมพ์ผิด
พิมพ์ผิดละค่ะดิฉันอ่านผิดด้วย
บางทีผมก็จะทะเลาะกันหลายรอบแล้วนะกับเพื่อนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใช้ Google พิมพ์ไงบางทีมันพิมพ์แบบเพี้ยนๆหันมาอีกทีแบบอ้าว ไปด่ามันตอนไหนวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็พิมพ์งงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นะคะพระพุทธชินราชหลวงปู่ดีนะคะวัดเหนือ2481ค่ะ
ชินราชหลวงพ่อดีอยู่หลักหมื่นต้นๆนะครับอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
3-4 หมื่นนะครับสวยๆก็น่าจะถึง 50,000
ค่ะพี่สาธิต
นะดีวัดเหนือเสือวัดใต้นะครับ
พี่สาธิตถามนะคะสมเด็จเหม็นพ่ออุ้น วัดตาลกง เนื้อผง
ช่วงก่อนมันหมื่นกว่าบาทอะเดี๋ยวนี้น่า
บอกว่า
อะ
เล่นหากันเท่าไหร่จริงๆเขาบอกว่าพระเนี่ยมีกลิ่นเหม็นตามชื่อเลย
เดี๋ยวนี้มันน่าจะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้น่าจะเหลือประมาณสัก
จริงเหรออาจารย์
4,000 ได้ 3-4 พัน
ทำไมอ่ะ
สมเด็จเหม็นเนี่ยเขา แหมส่วนผสมเขาอะน่าจะเป็นแบบของที่
ก็นั่นน่ะสิ เป็นเอกลักษณ์
ต้องเป็นส่วนผสมของท่านน่ะผมก็ไม่ได้ศึกษานะวัตถุมงคลของหลวงพ่ออุ่นเนี่ยแต่จริงๆท่านเก่งนะ
อืม
เดี๋ยวจะ หามาให้ หามาไล่ให้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกแล้วก็สมเด็จเนี่ย
ยัง มีให้ดูอยู่
แต่สมเด็จ กล้องเรากับพระผงเนี่ยไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้อยู่นะครับ
ค่ะเหรียญรุ่นสอนหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงค่ะทองแดงกระไหลทอง
ทองแดงกระไหลทองสวยๆนะครับถ้าเป็นข้าง รู้สึกว่ารุ่น2จะเป็นข้างตัดนะ
จ้ะ
หน้ารุ่น2ข้างตัดถ้าเป็นตัดนิยมเนี่ยจะเป็นบล็อกแรกๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 2-3 หมื่น ห่างจากรุ่นแรกเยอะนะครับรุ่นแรกสวยๆ
อืม ค่ะ
7-8 แสนล้านหนึ่ง
อื มค่ะนะคนต่อไปนะพี่อโนไทยถามบอกว่าเหรียญรูปไข่กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ปี2481เล่นหากันเท่าไหร่คะ
นะ 3-4 หมื่นครับพี่อโนไทยครับ นะเป็นเหรียญหันข้างรูปไข่นะครับกรมหลวงชินวร
อืม
ผมเองก็
ค่ะ
นี่ใส่แหวนเหมือนกันนะ2481เหมือนกัน นะครับ
นะคะ ต่อไปคำถามนะคะตะกรุดหลวงพ่อแจ้หลวงพ่อแจ๋ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณหมื่นบวกลบนะ
อ่า
ถ้าแพงกว่านี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
หลักพันจนถึงหมื่นนะครับ
นะคะ ค่ะเอ๊ะทำไมไม่มีสายโทรเข้ามาเลยนะแปลกใจ 02678 นะคะ6761 นะคะปกติแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีโทรเข้ามาแล้วนะเพราะว่ายัง่ไม่ทันเข้าเบรกเลยนะบางคนเนี่ยกดโทรอ่ะมาแล้วสายแรกเชิญเลยค่ะ
6761 นะครับ ใช สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับ
อยากจะรู้บางขุนพรหมปี09เท่ามันแท้เนี่ยเขาหาซื้อกันเท่าไหร่ครับ
มันเป็นบางพิมพ์นะครับบางพิมพ์ก็4 5 6 หมื่นนะครับบางพิมพ์ก็แสน2 แสน3 แสนครับผม
อืม
แล้วแต่พิมพ์เนื่องจากว่าพิมพ์
อ๋อเท่าพิมพ์แพงๆนี่จะเป็นแสนขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่พวกพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มอะไรพวกนี้นะครับพิมพ์ก็มีเป็น
อืม
ประมาณสัก10 กว่าพิมพ์อ่ะ
ค่ะ
มีทั้งนอนมีทั้งจันลอยนะครับฮะ
และถูกสุดเท่าไหร่ครับ ที่อย่างถูกสุดเท่าไหร่จะหาใช้จากองค์ก็
ถูกสุดน่าจะเป็นจันลอยนะ
อืม
อ่า
น่าจะเป็นจันลอยกลมๆอ่ะ
อ๋อเท่าแพงสุดนี่มันไปหลายๆแสนนะ
ผมไม่รู้ว่าจันลอยกับพระนอนเนี่ยอันไหนมันแพงกว่ากันเว้ย
ครับ
มันน่าจะเป็นจันลอยอ่ะโดยปกติแล้วเป็นจันลอยบ๊วยสุดอ่ะ
คราวนี้ผม แล้วไอ้ของแท้ที่มันแพงที่สุดนี่มันไปหลายๆแสนเลยอ่ะพิมพ์แพง
ใช่ใช่ครับก็ประมาณ200,000บวกลบครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษม2516ค่ะ
ครับครับ
เหรียญระฆังเนี่ยมันมีหลายราคามีหลายบล็อกนะครับ 7-8 บล็อกนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละบล็อกเนี่ยสตาร์ทถ้าสวยนะ
อืม
ถ้าสวยสตาร์ทที่ 10,000 จนถึง 20,000 ครับ
อ๋อ
ทุกบล็อกเลย แต่ขอให้สวยแต่ถ้าไม่สวยเป็นพันเลยนะ
ค่ะ อืมนะคะ
พันต้นๆเลยนะครับ 2-3 พันนะ
ค่ะนะคะโทรเข้ามาได้นะคะ 026786761 นะคะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะหรือว่าส่ง SMS มาก็ได้ 4230777 ตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าติดตามรายการณช่วงที่มีการไลฟ์แบบนี้ไม่ทันมาเปิดดูย้อนหลังได้นะคะในเพจ
ครับ
Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิค่ะแล้วก็ใน YouTube นะคะมาเปิดดูย้อนหลังกันได้เช่นเดียวกันนะคะมีคำถามต่อนะคะอาจารย์คะบอกว่า เหรียญทรงพระผนวดทองแดงผิวไฟบล็อกธรรมดาราคาเท่าไหร่คะ
บล็อกธรรมดาก็อยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับค่อนไปทางปลายอยู่ประมาณ 50,000 50,000 จนถึง
อืม
7-8 หมื่นนะ แต่ถ้าเป็นบล็อกนิยมเนี่ยนะครับสตาร์ทที่100,000ขึ้นสำหรับเหรียญที่สวยืนะครับ
อ ม
ต้องสวยแบบไม่ได้ใช้เลยนะครับถึงจะ ขึ้นแสนไป
อืม
นะครับแล้วราคาที่บอกไปเนี่ยคือราคาพระสวย ถ้าพระไม่สวยคุณผู้ชมก็ต้องย่อหย่อนลงมานะครับตามสภาพครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะสายต่อไปเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับเชิญถามได้เลยครับ
หลวงพ่อโตกุทับเข้าเนื้อเหมือนกับสมเด็จโตเลยไม่ทราบว่านิยมเล่นหาไหมครับ
ทับข้าวสุโขทัยเนื้อขาวๆใช่ไหม เล่นครับเล่นเล่นเล่นเมื่อก่อนมันเล่นกันหมื่นกว่าบาทอะเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ5,000ถึงหมื่นนะครับ ได้ยินไหมครับ สายยังอยู่ไหมครับ
อ่ะ
ขอบคุณ
สายน่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองโทรกลับเข้ามาใหม่นะคะ อ่ะหลวงพ่อลุงออกวัดสวนส้ม2501
สวนส้มนะครับ2501เคยไลฟ์ไปแล้วนะครับสวนส้มเนี่ยราคาก็จะอยู่ตั้งแต่หมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางๆนะครับ
อืม อืม
แล้วแต่ความสมบูรณ์แล้วแต่ความสวย
ค่ะ นะลองโทรเข้ามาใหม่นะคะเมื่อสักครู่นี้ที่สายตัดไปนะคะ026786761นะคะ
พี่เปียกบอกว่าใช่ครับพิมพ์ผิดหลวงพ่อไปลนะครับ
<laughs> ที่พิมพ์ผิดนะคะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะนะคุณแบ็คนะคะพระรอดวัดพระสิงห์เท่าไหร่คะอาจารย์
อยู่หลักพันต้นนะครับไม่แพงนะครับ
นะคะแล้วก็เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแจ๋02มีบ้างไหม
ของผมไม่มีเลยครับต้องถามเสี่ยบีอ่ะเสี่ยบีน่าจะมีประมาณสัก 7-8 เหรียญได้มั้ง
อืม
มาขายออกหมดแล้วเมื่อก่อนมีเยอะเสี่ยบีเนี่ย
เหรอคะ
ผมได้พ่อแจ๋ผมก็ ยัดเข้าที่เดียวเลยบีเหนือดวง <laughs>
<laughs> อ่ะ
ซื้อดีนะครับเป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อแจ๋เลยมีเยอะที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะปี18บล็อกอุ้มดาว
หมื่นกว่าบาทนะครับ กลับมา standard แล้ว
เอาตอนนี้เหรอ
ใช่ครับ
อืม
ราคาไม่เวอร์วังเหมือนช่วงก่อนราคาควรจะ
อืม
ไปแบบเนี้ยราคามาตรฐานแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะครับราคาเขาเรียกว่าราคานิ่งแล้ว
อืมนะคะอ่ะนะคะเปิดสายอยู่นะคะตอนนี้ค่ะรีบโทรมานะคะเวลาเหลือโดยประมาณ5นาทีอ่ะสายต่อไปเชิญเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ที่ครูบริสายหลุดที่ถามหลวงพ่อโต
ทับข้าว
กุ วัดทับข้าวบริสายมันหลุดไป
อื
<laughs> พวกนี้ไม่แพงครับไม่แพงหลักพันนะครับพันกลางๆจนถึงหมื่นเศษๆครับ
ม
โอ้เห็นผมเห็นดูนะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆสมเด็จแล้วมีลงรัก
ใช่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 เนื้อเขาจะออกเป็นสีขาวอะครับ
รอบสีทอง ครับ
นะ
ดูแล้วเนื้อคล้ายๆสมเด็จเนื้อสวยผมเมื่อเพิ่งจะเคยเจอเนี่ยสวยมากลงรักเก่ามากดูแล้ว
ใช่ครับครับผมเป็นพระเก่านะครับแต่ว่าความนิยมเนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับ
โอ้ ครับผม
มีองค์ ครับมีองค์อื่นถามต่อไหมครับ
ไม่มีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
อาทิตย์นี้เจอกันที่สุรินทร์นะครับ
นะเริ่มไปตั้งแต่ช่วงเช้าวันศุกร์ นะคะ
ใช่ใช่ตั้งแต่วันศุกร์เช้าก็โทรหาผมได้เลยน่าจะออกประมาณสัก3:30
ยังไงลองประเมิน ประเมินเวลา
3:30 4 โมงอย่างเงี้ย
นะเราลองโทรหาอาจารย์
โทรได้นะครับ
สมเด็จโตเนื้อดำวัดปราสาท2506ราคาเล่นหากันเท่าไหร่คะ
เล่นสิครับราคาอยู่ประมาณสัก5,000 6,000 7,000นะครับ
ค่ะนะเปิดสายอยู่นะคะ 026786761
6761 นะครับ
สายต่อไปเชิญเลยค่ะ
อาจารย์นะครับ
ครับผม
ฮัลโหล
ถามได้เลยครับ
ได้ยินไหมครับผม
ได้ยินชัดเจนเลยคุณอาพูดเลยครับ
ถามเหรียญ รูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือข้างหลังตะกรุด3 ดอกอะครับ
รูปถ่ายใช่ไหม คุณอาปิดเสียงทีวีหน่อย
เสียงมันดีเลยนะคะ
ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคานะครับอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ
อ๋อรูปถ่ายนะฮะตะกรุด3 ดอกนะครับผม
เป็นรูปถ่ายองค์เล็กๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับผม
หมื่นกว่าบาทครับ
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะนะคะอ้าวมี SMS มานะคะบอกว่าอ้าว SMS นี้ตอบไปแล้วนะ ตอบไปแล้วนะนั้นเหรียญแม่ครัวพ่อเหรียญแม่ครัว09ค่ะอาจารย์คะ
พ่อครัวเปล่า
เหรียญพ่อครัว
09ก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อแดงนั่นแหละนะครับ
ค่ะ นะคะอ้าว
ก็จะมีแม่ครัวพ่อครัว พ่อครัวจะเหรียญใหญ่แม่ครัวจะเหรียญเล็กนะครับ
<laughs> นะก็เห็นมีเขียนแม่ครัวแล้วก็พ่อ
พ่อ เอาอันเนี้ย แม่ไลฟ์ไปแล้วเนี่ยราคาอยู่ประมาณสักแล้วแต่บล็อกอะถ้าเป็นพวกตาไก่บาลางก็50,000บล็อกที่เอามาไลฟ์เนี่ยก็อยู่ประมาณ20,000นะครับหมื่นกว่า20,000นะครับ
โอ้โห นะคะอ่ะมีคำถามจาก SMS นะคะกรมหลวงปากน้ำประแส เดิมๆเลย นะคะคาซองเลยเขาว่าแบบนี้
ก็วันนั้นซื้อมา5เหรียญเหรียญละหมื่นน่ะ ใช่ก็ขายอาจารย์ลักษณ์ไปเหรียญละ เท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
ขายกันไป12,000เอง บ่นแล้วบ่นอีก
ทำไมอ่ะ
บทกูตั้งเยอะตั้งแยะนู่นนะ
ทำไมคือขายราคาสูงว่างั้นเถอะ
มันไม่สูงหรอก ตามภาษาคนแก่แม่งบ่นง้องแงงง้องแงงอะไรก็ไม่รู้นะครับในวันสองวันนี้ก็บ่นอยู่นั่นแหละ
นะคะอ้าวเหลือเวลา
หมื่นกว่าบาทครับหมื่นกว่าบาทลองส่งรูปมาดูนะครับ
เหลือเวลาอีก2นาทีนะคะยังคงโทรมาได้อยู่นะคะอ่ะท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนปี34กระไหลทองออกจังหวัดสระแก้วค่ะ
อันนี้ท้าวเวสนะครับอยู่น่าจะอยู่ประมาณหมื่นไม่เกิน20,000ไม่เกิน 20,000ใช่ใช่
หมื่นไม่เกิน 20,000 นะคะ
ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยก็อยู่ประมาณ30,000บวกลบแต่ผมว่าคนหาซื้อเนื้อเงินเนี่ยหาซื้อยากนะ เพราะมันบางรุ่นมันไม่ต่อโค้ดอ่ะ
อ๋อมันมีต่อ
คนก็ จะไปเล่นทองเหลืองที่มันต่อโค้ดซะมากกว่า
คือถ้ามีต่อโค้ดราคาก็จะค่อนข้างสูงขึ้นไปอีกถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ มีเนื้อเงินติดมืออยู่องค์สององค์ขายไม่ได้นะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
ค่ะอ่ะเหลือเวลา1นาทีนะคะถ้าโทรก็โทรมาได้เลยนะคะให้อีกสัก1สายแต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะก็สามารถไปเปิดดูย้อนหลังได้นะคะในเพจ
อืม ครับ
Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิแล้วก็เปิดดูผ่านทาง YouTube ได้ด้วยสำหรับคนที่เข้าไปกดติดตาม
ครับ ใช่ครับ
นะคะก็จะมีการเตือนกันอยู่เป็นประจำนะเวลามีการไลฟ์แบบนี้ก็เข้าไปคอมเมนต์นะส่งคำถามมาไว้ได้เลยนะคะว่าคุณสงสัยอะไรเกี่ยวกับพระเครื่องนะคะ1 นาทีนะคะยังคงมี1 นาที
ครับ พอมีเวลานะครับพอมีเวลาอยู่นะครับ
มีเวลาอยู่ นะคะ 1นาทีนะคะ
มีหนึ่งสายพอดีสายสุดท้าย
เชิญเลยค่ะสายต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเชิญถามได้เลยครับ
แหวนหลวงปู่หมุนออกวัดป่าหนองหล่มนิยมไหมครับ
นิยมครับนิยม
ราคาแพงไหมครับผม
สวยๆก็น่าจะอยู่ประมาณ5 6 7 พัน
ครับอ๋อขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผมกำไรหมื่นกว่า
ค่ะ
แหวนอ่ะหลายพันอยู่นะครับ
นะคะครบถ้วนนะคะขอบคุณมากๆทุกๆสายที่โทรเข้ามานะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามกัน
ครับ
ในสัปดาห์หน้าเหมือนเดิมนะคะรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะนะคะอาจารย์รามมรดกไทยดิฉันออยนันทิชากรกลพนันท์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ